สีแดงเข้มมากอย่างเงี้ยครับ
แดงเข้มๆแดงแป๊ดๆเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับแล้วก็วิธีเลือกเมล็ดพันธุ์ก็เลือกผลที่สมบูรณ์ที่สุดดูใหญ่ที่สุดดูสวยที่สุด
อ๋อพูดง่ายคือถ้าเราซื้อพริกมาหนึ่งกรัมนี่
นะครับ ครับ
ดูเลยว่าอันไหนนี่เม็ดอ้วนๆ
ครับ
อ้วนๆเป่งๆปังๆสีแดงสดๆอันนั้นคือถือว่าเป็นผลที่สมบูรณ์
ครับ ครับอันนั้นคือผลผลที่สมบูรณ์แล้วแล้วสุกดีนะครับถึงเอามาเก็บทำเมล็ดพันธุ์ได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะเก็บพันธุ์ที่
ครับผม อ๋อ
ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับจะได้เป็นพันธุ์ที่ เก็บพันธุ์ต่อได้นะครับ
อ๋อครับผมอ่ะครับหลังจากพริกแล้วอ่ะมะเขือเทศกันบ้างนะครับอันนี้เด็กๆนะครับนะอ่าอันนี้ผมอยากให้เด็กๆอันผมจะพยายามพูดถึงอันนะครับอันที่น้องๆนะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับพอจะหาได้ในบ้านอันนี้มะเขือเทศ
ครับ ครับผม มะเขือเทศก็เหมือนกันฮะทำเหมือนพริกเลยนะครับก็เลือก
มะเขือเทศเป็นลูกๆมากลมๆปุ๊บ
ก็เป็นลูกๆมากลมๆก็
พา
ผ่านะครับแล้วก็เอา
ครับผม
เอามันจะมีไส้ติดเนื้อมาแล้วก็เอาไปแช่น้ำแล้วก็ล้างเอาเนื้อออกนะครับแล้วก็จะเหลือ
อ๋อ คือตรงกลางจะมีเยื่อๆเยื่อๆของมันอยู่
อ่าอ่าใช่ครับแล้วก็เอาเนื้อนั่นน่ะไปไปแช่น้ำนะครับแล้วก็เอาค่อยๆล้างเอาเมล็ดออกมานะครับแล้วเอาเมล็ดไปผึ่งลม
อ๋อก็คือว่าหาจะจะหาอะไรเขากระชอนหรือตะแกรงอะไรมากรองซะหน่อย
ครับอ่ามากรองซะหน่อยครับ
ครับผมแล้วทีนี้มันแห้งก็ขั้นตอนเดียวกัน
ครับ ขั้นตอนเดียวกันครับ
ไปผึ่งแดดหนึ่งแดดหรือก็หนึ่งผึ่งลมไปเรื่อยๆให้มันแห้งสนิท
ครับ จับให้มันแห้งสนิทเพื่อไม่ให้มีเชื้อราครับ
เพื่อไม่ให้มีเชื้อรา อ๋อสำคัญก็คือต้องไม่ให้มีเชื้อรานะครับ
ครับผมครับ
อันนี้นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นทีนี้ครับเมล็ดเหล่านี้ครับทำไมพี่ถึงอยากนำเสนอเรื่องเมล็ดเหล่านี้ครับอันนี้เห็นบอกว่าเป็น
ก็คืออยากให้เด็กๆได้เห็นเมล็ดนะครับว่าเออพืชที่เราปลูกเนี่ยมันต้องเติบโตมาจากเมล็ดนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่าแต่ถ้าเกิดไม่เติบโตมาจากเมล็ดนี่แสดงว่าไม่ใช่ นะครับ
ครับผมโอเคนะครับอ่านะครับทีนี้เป็นเมล็ดนะครับแล้วก็นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้อีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับไปที่ข้างหน้าเวทีกันตรงนี้นะครับเป็นนะครับเป็นแปลงผักพื้นปูน
ครับ ครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดสาธิตให้เห็นว่าอ่าในในบ้านที่กรุงเทพของเราเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราไม่มีพื้นดินเลยเนี่ยเราสามารถปลูกผักได้ไหม
ครับผม
ก็สามารถทำได้นะครับโดยการทำผักบนพื้นปูนซึ่งเราจำลองให้เห็นว่าถ้าเราทำผักบนพื้นปูนเนี่ยต้องทำยังไงบ้างก็คือ
ครับผม ครับ
เราเราทำกรอบไม้ขึ้นมานะครับเป็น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 คอกขึ้นมานะครับ
ทำกรอบไม้ขึ้นมานะครับแบบนี้เหมือนเป็นข้อขึ้นมาครับผม
แล้วก็เอาเอากระสอบเนี่ยครับเอาผ้าพลาสติกเนี่ยปูนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวลงไปครึ่งหนึ่งที่เหลือเป็นดินผสมกับปุ๋ยหมัก
ชั้นล่างสุดนี้เป็นอะไรครับ
ชั้นล่างสุดเป็นกาบมะพร้าว
กาบมะพร้าวนะครับ
นะครับแล้วก็ ชั้นบนถัดขึ้นมาก็เป็นดินแล้วก็ปุ๋ยหมักนะครับแล้วเราก็ปลูกพืชลงไปแล้วคลุมฟางแค่นี้เราก็ปลูกผักได้แล้ว
อืม อ๋อพูดง่ายคือปลูกในบ้านเราก็ได้ปลูกในคอนโดมิเนียมอะไรของเราก็ได้ที่มีพื้นที่น้อยๆ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วครับช่วงนี้เดี๋ยวไงขอขอบคุณพี่ปิ้นมากนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายสองโมงเดี๋ยวเราไปสาธิตเรื่องของการทำนะครับอ่าสวนจิ๋วกันขอบคุณมากครับ
ครับ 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 ครับผม ครับสวัสดีครับ
อ่าแล้วครับน้องๆเดี๋ยวติดตามนะครับพี่ลูกชิดมาด้านหน้ากันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครับด้านหน้านะครับเขากำลังนะครับ ประดิษฐ์อะไรกันอยู่นะครับกับนะครับกิจกรรม DIY สวนจิ๋วนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้อ้าวนะครับอ้าวเมื่อกี้นะครับหลังจากที่น้องๆได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับน้องๆก็จะได้รับขวดนะครับซึ่งนะครับตอนแรกขวดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับขวดจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับด้านบนก็จะเป็นใสๆนะครับด้านล่างจะมีสีขาวซึ่งเป็นสีรองพื้นนะครับแต่ตอนนี้เรามาดูกันนะครับว่าพอเป็นสีรองพื้นเสร็จแล้วนะครับน้องๆเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ เออโอ้โหตอนนี้กำลังตกแต่งเพ้นลายเลยอันนี้ฝีมือใครคะเนี่ย อ๋อฝีมือคุณครูเหรอครับอ๋ออันนี้ฝีมือใครคะเนี่ย ไหนขอพี่ดูหน่อย อ๋อฝีมือชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะไหนไหนบอกพี่นิดนึงชื่ออะไรคะ เขินน้องเขินนะครับเขินไม่เป็นไรลูกอันนี้โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวพี่ดูนิดนึงนะคะขอพี่ดูหน่อยนะคะ อ๋อนี่นะครับเป็นผลงานของน้องๆนะครับ จะตกแต่งลวดลายลงไปครับเพ้นลวดลายลงไปนะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วตัดขวดนะครับตัดขวดให้เป็นอย่างนี้นะครับตัดขวดนะครับด้านบนนะครับตอนแรกที่มันเป็นลักษณะนี้นะครับตัดขวดออกนะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็นะครับ เอาด้านนี้นะครับจุ่มลงไปเปิดฝาออกนะครับด้านนี้จุ่มลงไปนะครับอ่านะครับอ่า เดี๋ยวมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับว่าด้านนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นะครับโอ้โหกำลังลงมือกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ พี่ขอรบกวนนิดนึงครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับ เขินเขินอ่ะเดี๋ยวถามพี่สาวว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อเอลิค่ะ
และชัดๆได้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเอลิค่ะ
เอลิเหรอคะใช่ไหมคะ โอ้กำลังทำรูปอะไรอยู่คะเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหรอคะโอ้โหไม่รู้โอ้โห เจ๋งมากเลยค่ะไม่รู้แต่ว่าหนูทำสวยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาที่คนนี้บ้างเอ่ยทำมาที่คนวันที่คนนี้บ้างเอ่ย อ่ะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนีน่า
ลีน่าเหรอคะลีน่ากำลังวาดรูปอะไรอยู่คะ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้นะน้องๆไม่รู้นะคะรู้แต่ว่าใช้สีนะคะตกแต่งลวดลายลงไปนะครับอันนี้เป็นการเสริมสร้างจินตนาการนะครับให้น้องๆได้นะครับลงมือนะครับเรื่องของการฝึกการใช้สีนะครับแล้วก็ตกแต่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับเราเรียกว่ากระถางต้นไม้นะครับกระถางต้นไม้กระถางลืมรดน้ำนะครับลักษณะนี้นะครับพอเดี๋ยวน้องๆทำไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาให้น้องๆครับปลูกต้นไม้กันนะครับปลูกต้นไม้กันเสร็จแล้วนะครับอย่างที่บอกครับด้านล่างนะครับเราก็จะใส่น้ำลงไปนะครับด้านบนก็จะมีดินนะครับอันนี้ความชุ่มชื้นนะครับก็จะถูกดูดจากด้านล่างขึ้นมานะครับอ่านะครับ
ไม่ เป็นพี่เบิร์ดเอง
อ่าด้วยระบบคล้ายๆระบบสูญญากาศลักษณะนั้นนะครับเสร็จแล้วต้นไม้ข้างบนครับเรานะครับไม่ค่อยมีเวลาหรือเราลืมนะครับไปโรงโรงเรียนนะครับ ไม่ต้องรดน้ำทุกวันก็ได้นะครับสองสามวันรดทีก็ได้นะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับมีดินมีอะไรเรียบร้อย
เอาละครับด้านหน้านี้ครับก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับให้น้องๆนะครับนะครับได้นะครับลงมือทำกันในเรื่องของการนะครับประดิษฐ์สวนจิ๋วกันไปนะครับตลอดทั้งวันเลยนะครับและอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวในช่วงนะครับบ่ายสองโมงนะครับบ่ายสองโมงครับเราจะมาดูกันนะครับว่านะครับการนะครับทำสวนจิ๋วนะครับแล้วก็นะครับ
ใช่ใช่ใช่ถึงถึงตรงปากนะ
ครับสาธิตนะครับการสร้างพื้นที่สีเขียวนะครับ
ก็ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นดิน
การสร้างพื้นที่สีเขียวนะครับนะครับ
ใช่
ในบ้านของคุณนะครับทำกันยังไงนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายสองโมงเราจะกลับมาพบกันนะครับแล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้นะครับนะครับต้นไม้ตรงนี้นะครับอาจจะแปรเปลี่ยนไปแต่วันพรุ่งนี้ครับเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการการทำสิ่งประดิษฐ์นะครับจากวัสดุเหลือใช้นะครับติดตามผมมาสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามีตัวอย่างให้ดูกันสักนิดนึงครับในเรื่องของครับสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะครับตรงนี้นะครับ
อ๋อ
อ่านะครับตรงนี้นะครับนะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ครับตรงนี้ก็จะเป็นนะครับถ้าดูอย่างคร่าวๆตรงนี้จะเป็นกล่องกระดาษนะครับเสร็จแล้วน้องก็มาตกแต่งลวดลายนะครับอันนี้นะครับ อ๋อนะครับเหมือนกรอบรูปนะครับหยิบขึ้นมาก็คือซีดีนั่นเองนะครับเสร็จแล้วก็มาทำนะครับใส่เป็นขานะครับขาตั้งด้านหลังนะครับ นะครับใส่เป็นขาตั้งด้านหลังนะครับเสร็จแล้วนะครับก็มาตกแต่งให้สวยงามนะครับอันนี้เป็นทั้งของตกแต่งก็ได้ของเล่นก็ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราจะได้มาเรียนรู้กันนะครับเอาละครับส่วนทางด้านหน้าตรงนี้นะครับอ่าพี่ปรินซ์ของเรานะครับจากที่อยู่ด้านหลังนะครับนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเอาละครับ คิดว่าเดี๋ยวเราจะได้ลงมือนะครับแล้วก็นะครับลงมือสาธิตแล้วก็เรียนรู้กันไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกอย่างพร้อมน้องๆก็พร้อมนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีพี่ปินอีกครั้งครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีอีกครั้งนะครับอ่านะครับพี่ปินนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับนะครับชื่อนะครับคุณนครนะครับลิปปะคุปตะถาวรนะครับหรือว่าเจ้าชายผัก
ครับ ครับ
นะครับทีนี้ถามกันสักนิดนึงครับนะครับ ทำไมถึงได้ชื่อว่าเจ้าชายผักครับยังไง
เอ่อปกติผมชื่อเล่นชื่อปรินซ์ที่แปลว่าเจ้าชายนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เพื่อนๆก็ตั้งให้
ชื่อปรินซ์อ๋อเป็นชื่อว่าเจ้าชาย อ๋อเพื่อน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 นี่เพื่อนเพื่อนจากที่ไหนครับในโลกไซเบอร์
<laughs> นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ฮะในโลกของความเป็นจริงเนี่ยครับก็คือ
โลกความเป็นจริงเนี่ยอ๋อนะครับ
ครับก็คืออ่า เขาก็ตั้งชื่อให้ว่าเป็นเจ้าชายผักเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับเรื่องผัก
ทำไมอยู่ดีๆถึงมาสนใจปลูกผักแบบนี้ครับพี่
อย่างเงี้ยนะฮะ เออก็แต่เดิมผมก็เป็นคนเมืองนะแต่ว่าตอนสมัยเรียนมหาลัยเราก็สนสนใจที่จะเรียนเกษตร นะครับทีนี้พอพอไปเรียนเกษตรแรกๆก็ไม่ได้รู้ว่าเขาต้องเรียนอะไรกันบ้างก็เรียนไปปีแรกเนี่ยเขาก็สอนให้เราใช้
ครับผม ครับ
สารเคมีอะไรต่างๆแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันก็เหมือนกับที่เราเคยรู้มาตอนเด็กๆแต่ว่าพอโตมาแล้วเนี่ย
ครับ
พอพอขึ้นปีสองพอปีสองเนี่ยเราก็ได้เห็นคนที่เขาทำเกษตรแบบพึ่งพาตัวเองได้
ครับผม เกษตรแบบพึ่งพาตัวเอง
นะแบบแบบพึ่งพาตัวเองได้ที่เราเรียกเราเรียกว่าเกษตรยั่งยืนนะครับเกษตรยั่งยืนนี่ก็คือจะเป็นเกษตรกรที่เขาพึ่งพาตัวเองโดยทำปุ๋ยใช้เองทำ
อ๋อเกษตรยั่งยืน ครับ
ทำนาเองทำปลูกข้าวกินเองอะไรต่างๆเราก็เห็นว่าเออการเกษตรแบบนี้เป็นการเกษตรแห่งอนาคต นะครับก็คือเราสามารถพึ่งพาตนเองด้านอาหารได้
อืม
นะครับพึ่งตัวเองด้านสุขภาพได้ต่าง
อ๋อพูดง่ายก็คือว่า อ๋อจะพึ่งพาตัวเองได้ก็คือว่าต้องมีกิน
ๆอ่า
มีรักษาตัวเองได้นิดหน่อยก็ยังดีอ๋อเป็นการพึ่งพาตัวเองแบบเกษตรยั่งยืน
ครับครับ อ่าครับ ใช่แล้ว
ลักษณะนั้น
ผมก็เลยสนใจว่าเอองั้นเราก็มาเริ่ม พึ่งพาตัวเองในระดับครอบครัวง่ายๆนะครับเราก็กลับไปอยู่บ้านแล้วก็มาปลูกผักเอาไว้กินเอง
ทีนี้ผักชนิดไหนบ้างครับที่นะครับน้องๆน่าจะปลูกเอาไว้ในบ้านที่แบบปลูกง่ายๆดูแลไม่ยากแล้วก็น่าจะมีไว้
ครับ ก็วันนี้ก็เตรียมผักสลัดมาให้น้องๆ
ผักสลัดใช่ไหมครับอ่าครับ
นะครับ ซึ่งผักสลัดเนี่ยเดี๋ยวเรื่องเพาะเมล็ดคิดว่าตอนช่วงบ่ายเราอาจจะได้ได้ลงรายละเอียดกันนะครับแต่ว่าวันนี้เราเตรียมต้นกล้ามาแล้ว
ครับได้ครับ ต้นกล้ามาแล้วอ๋อ
นะครับซึ่งซึ่งสามารถเอาไปปลูกแล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยก็ก็ได้เลย
อันนี้เป็นต้นกล้าของผักอะไรนะครับ
อันนี้เป็นผักสลัดคอส
ผักสลัดคอสนะครับ
นะครับ คือคือผักสลัดที่เราเตรียมมาให้เนี่ยถึงจะชื่อเป็นฝรั่งนะครับแต่ว่าตัวสลัดเนี่ยมันดีกับเด็กตรงที่ว่าเออไม่ค่อยมีโรคแมลงนะครับปลูกไปก็แข็งแรง
อ๋อพูดง่ายคือปลูกปลูกได้ง่ายๆไม่มีแมลงรบกวนไม่ต้องดูแลมาก
ครับ ครับผม
อ๋อครับผมครับ
ครับ ฮะวันนี้เราก็จะมา เตรียมสลัดปลูกใส่กระถางประดิษฐ์ที่เราทำกัน
กระถางนี่เมื่อกี้ผมพูดถูกไหมครับว่านี่ก็ชื่อว่ากระถางลืมรดน้ำผมเห็นมีชื่อไว้บอก
นะครับ ครับผมก็คือเป็นกระถางที่เราประดิษฐ์จากขวดน้ำนะครับจะขนาด
ครับผม
ลิตรครึ่งหรือจะขนาดห้าลิตรอย่างนี้ก็ได้
ที่น้องๆทำกันอยู่
ที่กำลังระบายสีกันอยู่เนี่ยนะครับ
อ่าอันนี้ก็คือใช่อย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับคือเดี๋ยว
ครับผม
พอน้องๆระบายครึ่งล่างเสร็จปุ๊บตัด
อ่าก็จะตัดตรงส่วนที่เราไม่ได้ไม่ได้เพ้นสีขาวไว้
ครับผม
นะครับแล้วเราก็จะเอา ฝาขวดเนี่ย ทิ่มกลับลงไปนะครับ
ครับผม
โดยโดยที่เอาฝาขวดออกนะครับแล้วเราจะอัดอัดเอาตัวกาบมะพร้าวเนี่ยใส่เข้าไป
อ๋อ
นะครับ